หลักที่ทรงใช้ในการตรัส ราชกุมาร ตถาคตรู้ชัดซึ่งวาจาใดอันไม่จริงไม่แท้ไม่ประกอบด้วยประโยชน์และไม่เป็นที่รักที่พึงใจของผู้อื่น ตถาคตย่อมไม่กล่าววาจานั้น ตถาคตรู้ชัดซึ่งวาจาใดอันจริงอันแท้แต่ไม่ประกอบด้วยประโยชน์ และไม่เป็นที่รักที่พึงใจของผู้อื่น ตถาคตย่อมไม่กล่าววาจานั้น ตถาคตรู้ชัดซึ่งวาจาใดอันจริงอันแท้อันประกอบด้วยประโยชน์ แต่ไม่เป็นที่รักที่พึงใจของผู้อื่น ตถาคตย่อมเลือกให้เหมาะกาลเพื่อกล่าววาจานั้น ตถาคตรู้ชัดซึ่งวาจาใดอันไม่จริงไม่แท้ไม่ประกอบด้วยประโยชน์ แต่เป็นที่รักที่พึงใจของผู้อื่น ตถาคตย่อมไม่กล่าววาจานั้น ตถาคตรู้ชัดซึ่งวาจาใดอันจริงอันแท้แต่ไม่ประกอบด้วยประโยชน์ แม้เป็นที่รักที่พึงใจของผู้อื่น ตถาคตย่อมไม่กล่าววาจานั้น ตถาคตรู้ชัดซึ่งวาจาใดอันจริงอันแท้อันประกอบด้วยประโยชน์ และเป็นที่รักที่พึงใจของผู้อื่น ตถาคตย่อมเป็นผู้รู้จักกาละที่เหมาะสมเพื่อกล่าววาจานั้น ข้อนี้เพราะเหตุไรเล่า ราชกุมารเพราะตถาคตมีความเอ็นดูในสัตว์ทั้งหลาย